สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวยูทูบกันครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม ขุดสระทอยครับ15 30ลึก2 เมตรครับ ตรงนี้คิวละ35 บาทครับคิวทอย ใกล้ๆครับมีครับได้ทั้ง สระครับ แล้วก็ได้ทั้งถนนครับเข้ามานา ได้ทั้งที่ทำบ้านครับปลูกบ้าน3 รายการครับ นี่ก็แต่ก่อนก็ลอกนาครับลอกนาแล้วก็มาขุดสระครับ โควิดเป็นเหตุครับ ตอนนี้ก็ มาลงทุนอยู่บ้านครับ จะมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวครับเลี้ยงควายครับนี่อันนี้ก็ทำทางให้ ควายลงมาเล่นน้ำครับ เดี๋ยวทำทางลง ไม่ได้ดูจานตั้มเข้ามุมเลยครับผมแดดร้อนครับ ไม่ได้ลงมาถ่ายคลิปให้ พี่น้องดูครับเข้าการเข้ามุมของจานตั้มครับขุดสระ นี่รถไถก็เก็บงานครับกัน อากาศร้อนมากครับ จานตั้มเห็นแนวไหมเนี่ย เดี๋ยวรถออกจากแนวให้ตัด รถสิบล้อจอดขวางแนวจานตั้มครับ ไม่เห็นหลัก ปักไว้ครับผม นี่ เอาบ้านๆครับสระ ไม่โฟกัส15กว้าง15ยาว30ครับ ลึก2 เมตรครับผม คิวละ35ครับคิวทอยครับผม คิวทอย ขุด เราต้องได้ทอยนะครับผม ถ้า ตอนนี้เอาคันต่ำๆครับ ไม่เอาคันสูงครับ เอาดินไปถมที่ครับใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ครับผม ถ้าทำคันสูงก็ น้ำไม่เข้าครับ นี่เป็นดินเหนียวนะครับผม โควิดเป็นเหตุครับผู้คนออกมา ทำไร่ทำนาครับกลับมาอยู่บ้านเยอะเลยครับผม เศรษฐกิจครับ ย่ำแย่ครับย่ำแย่ ตอนนี้อาจารย์ตั้มกำลังขุดเวียงครับ รถไถก็เก็บงานครับ เก็บตามหลังเลยครับผม ด้านล่างเป็นดินตับมาครับ ถ้าขุดเป็นไร่ครับ ที่ทุกคนถามมาว่าขุด1ไร่ลึก4เมตรยังไงครับ ขุด1เมตร1ไร่ครับถ้าขุด2เมตรก็เป็น2ไร่นะครับผมขุด3ก็เป็น3ไร่ครับถ้าขุด4ก็เป็น4ไร่ครับผมนี่ คำนวณอย่างนี้ครับคำนวณความลึก ลงไปเรื่อยๆครับผม ถ้าขุดขนาด4เมตรลึก1ไร่เนี่ยครับต้องขุดทอยอย่างเดียวครับทอยออกอย่างเดียวครับผม ถ้าอย่างนั้นทำคันนี่ ผมว่าเกือบถึงฟ้านะครับผม นี่อย่าง น้อยๆผมว่านี่ ต้นยูคานะครับขุด4เมตรทำคันอย่างเดียวครับผม ความสูงครับดู ถ้าขุดลึก4เมตร ความกว้าง1ไร่ครับ ต้องทอยครับต้องทอยออกเอาดิน ไส้กลางนี่ครับ ทำคันนิดหน่อยแล้วก็ขุดออกครับขุดเอาไปทิ้งครับในบริเวณพื้นที่เรา นี่แหละครับคิวทอย บ้านผมครับส่วนมากมีแต่เหมาทอยเลยครับเหมาเป็นคิวครับ วัดกันเลยครับความกว้างเท่าไหร่ครับเป็นราคาเงินเท่านั้นครับไม่มีชั่วโมงครับ ขึ้นคันเล็กเล็กน้อยแล้วก็ ทอยออกครับแล้วแต่คุยกันครับผม เอาเยอะก็คิวละ30 บาทครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วแต่อันนี้ทำถนนด้วยก็คิวละ35 บาท ทอยในบริเวณพื้นที่ของเราครับ คิวทอย แล้วแต่จะไปถมในครับแต่ว่า ในบริเวณพื้นที่ ไร่นาเราครับผม ได้ทั้ง3อย่างครับ คิวทอยนะครับได้ทั้งคนครับแล้วก็ได้ทั้งดันด้วยครับผม เกตด้วยครับ เกตให้ด้วยครับผมนี่ พร้อมอยู่นะครับคิวทอยครับผม คิวทอยนี่พร้อมอยู่ครับ เหมารวมกันเลยครับในคิวละ35 บาท ทั้ง10 ล้อทั้งรถไถทั้งแมคโครครับ อยู่ด้วยกันครับ35 บาทครับราคา คิวหนึ่งครับ อันนี้พี่น้องคุย คูณเอาเลยครับผม15 30ลึก2 เมตรครับ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับผม คิวละ35 บาท ทุกท่านครับ FC ถามมาเยอะครับว่าขุดทอยยังไงครับเป็นยังไง เรามีเงิน 10,000 บาทเราก็ วัดเอาเลยครับ ขุดตามจำนวนเงินเราครับผม 10,000 บาทได้เท่าไหร่ครับวัด กว้างลึกเท่าไหร่ คิวทอย 10,000 บาทนี่คิวทอยก็ได้อยู่ประมาณ20 เที่ยวครับ10 ล้อครับ20 รถ10 ล้อครับผม 10,000 บาท เหมาเลยไม่ต้องมีว่า ทำช้าทำเร็วครับ ไม่เหมือนชั่วโมงครับชั่วโมงเดี๋ยวก็บอกว่ารถช้าจอดบ่อย อย่างนี้ครับอันนี้เหมาครับเอาเลยว่ากันเลยครับ ทำเร็วเสร็จเร็ว ใส่เยอะ แบกออกเยอะออกเร็วเท่าไหร่ ยิ่งเสร็จเร็วครับเรา ไม่ทอยดีนะครับนี่ อันนี้หลังคัน2 เมตรครับ สูงเมตรหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องการคันเยอะครับสาลูกนั้นคันเยอะเกินไปบางอันครับ สารพัด ทำอะไรไม่ได้ครับสูบน้ำก็สูบยากบางอัน รถไถก็ขึ้นยากเลยเปลี่ยนโครงการใหม่ครับนี่ เอาต่ำๆครับ อันนี้ก็จะทำเป็นคอกควายครับ อันนี้ก็จะทำเป็นบ้านเหมือนกันครับ จะออกมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โควิดเป็นเหตุครับเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยครับเลย หันพิกิจใหม่ครับนี่ มาทำไร่ทำนา เศรษฐกิจพอเพียงครับ ทุกวันนี้ หันหน้าใส่อะไรก็ไม่ได้ครับน้ำมันก็ขึ้นทุกวัน แพงครับ ผมน่าจะ28 บาทหรือยังแก้ ถ้างั้นก็ใกล้จะถึง28แล้วครับน้ำมัน แต่ว่าราคาดินไม่ขึ้นครับ นี่ครับคิวทอยครับพร้อมเกต เสร็จเรียบร้อยครับใน3 อย่างครับขุดคนครับนี่ คิวหนึ่ง35 บาท อันนี้จานตั้มขุด3 ปีที่แล้วครับนี่สาลูกนี้ น้ำยังมีครับนี่3 ปีที่แล้วครับคันเยอะเกินไป คันสูงครับนี่3 ปีที่แล้ว นี่ครับทำทาง ได้ต้องเยอะ โอ้เดือดร้อนนะพี่น้อง เข้าร่มก่อน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์ครับกดติดตามเลยครับผม สายตรงนี้เพิ่งได้ถ่าย3คลิปเองครับแดดร้อนครับ ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับก็สวัสดีครับ